พาคุณผู้ชมไปที่ย่านดอนเมืองครับ ล่าสุดเนี่ยมีรถยนต์ได้รับความเสียหายถูกทุบกระจกนะครับเป็น10 คันนะครับ ล่าสุดตำรวจเนี่ยติดตามไล่ล่าตัวคนที่ก่อเหตุสุดท้ายจับกุมตัวได้แล้วนะครับ เจ้าตัวสารภาพว่าเครียดตกงานไม่มีงานทำ ก็เลยระบายออกด้วยวิธีการนี้ครับ ผู้ต้องหาก็คือนายสิทธิศักดิ์อายุ 25 ปีครับถูกจับได้พร้อมกับของกลางเป็นมีดปังตอ1เล่ม หลังจากที่ก่อเหตุทุบกระจกรถยนต์ครับ เป็นรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนในหมู่บ้านบุรพา 18 ซอยวัดเวลุวนาราม 19 แขวงและเขตดอนเมืองครับ มีรถยนต์เสียหายนับ 10 คัน เหตุเกิดขึ้นกลางดึกนะครับ 23:50 น.ของวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดครับ เมื่อไปตรวจสอบแล้วพบผู้ต้องหาเป็นบุคคลเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาแล้ว 2 ครั้ง เมื่อวันที่ 16 และวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา แล้วผู้ต้องหาเนี่ยนะครับหลบหนีมาอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าที่ท้ายซอยวัดเวรุวนาราม 15/1 ครับ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสน.ดอนเมืองก็ติดตามไปจับกุมตัวและควบคุมตัวไว้ได้ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพครับบอกว่าตนเองมีความเครียดไม่มีงานทำประกอบกับวันเกิดเหตุมีปากเสียงกับพี่ชายแต่ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
อารมณ์ค้างครับ เดินออกจากบ้านมาลงมือก่อเหตุทุบกระจกรถเป็น10 คันเนี่ยเพื่อระบายอารมณ์ ยอมรับว่าเคยเสพยาเสพติดครับแต่วันนั้นยืนยันว่าวันที่ก่อเหตุไม่ได้เสพ
ค่ะ
เท่ากับว่า วันนั้นอารมณ์ล้วนๆ
อืม
เขาบอกวันที่ก่อเหตุไม่ได้เสพยาเสพติดไม่มีอาการมึนเมาอะไรไม่ได้มีเจตนาที่จะทุบเพื่อเอาทรัพย์สินด้วยครับ
ค่ะ
อย่างเดียวเลยคือต้องการระบายอารมณ์ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยครับวันนั้นเนี่ยทุบไปกี่คันไม่รู้ครับเอาความสะใจไว้ก่อน
อืม
เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเอาความสะใจเป็นที่ตั้งครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาครับทำให้เสียทรัพย์ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ดอนเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
โอ้
อารมณ์คุณจะขุ่นหมองแค่ไหนก็ตามแต่ครับ
ค่ะ
ไปลงกับทรัพย์สินคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ถูกต้องนะ
ไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่ทางออกเลยครับ
ใช่จริงๆวิธีระบายอารมณ์มีกันเยอะมากๆเลยนะคะไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะคะ